โอ้ย
เอ้าเธอ
ฮะ
เขาบอกให้เธอจองเตียงเดี่ยวไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ ก็จองเตียงเดี่ยวเขาก็จองเตียงเดี่ยวมา
เอาแล้วไหนเตียงเดี่ยวอะ
ก็เตียงเดี่ยวที่แปลว่านอนคนเดียว เตียงคู่ที่แปลว่านอนด้วยกัน ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เตียงเดี่ยวก็คือมันหมายถึงว่าเตียงอันเดียวถ้าเตียงคู่ก็คือเนี่ยอันนี้คือเตียงคู่
ไม่ใช่ เตียงคู่ก็คือนอนด้วยกันสองคนเตียงเดี่ยวก็คือนอนคนเดียว
ใช่ทำไม
ถูกแล้ว
ทำไมจะไม่ใช่
เอ้า ก็เขาคำว่าเตียงเดี่ยวก็คือนอนคนเดียว เตียงคู่ก็คือนอนด้วยกันเขาก็จองมาถูกแล้วเธอบอกให้เขาจองเตียงเดี่ยวก็ถูกแล้วนี่ไง
เขาไม่ได้หมายถึงคนเดี่ยวหรือคู่เขาหมายถึงเตียงเขาหมายถึงวัสดุเขาหมายถึงเตียงหนึ่งเตียงก็คือเตียงเดี่ยว อันนี้คือเตียงคู่
หมายถึงเตียงเดี่ยวคือเตียงเดียวแล้วทำไมไม่บอกเตียงเดียวล่ะ
เออ
ก็